chivitdpodcast สาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี บาย SCG สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ chivitdpodcast กับผมต้อมวรัญยู กับสาระดีๆ สู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี บาย SCG ครับ เป็นประจำเช่นเคยคุณผู้ฟังครับที่เราจะมีเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาฝากกัน เพราะเนื่องจากว่าเราจะให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกาย ที่สมบูรณ์และก็แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และยิ่งในยุคแบบนี้แล้วนะครับทุกคนควรที่จะแข็งแรงและก็มีสุขภาพที่ดีเอาไว้เพื่อที่จะต่อสู้กับโรคภัยที่กำลังมาเยือนเราอยู่นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายและก็สุขภาพใจที่แข็งแรงกันละกัน พูดถึงสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกันไป แต่ เรามาย้อนกลับมาอีกนิดนึงดีกว่า อยากจะให้มารู้ถึงความหมายนะครับของคำว่าสุขภาพกันก่อนหน้านี้ในยุคของคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งยุคของพี่ๆของเรานะฮะ จุดมุ่งหมายหลักๆผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน การหาเงิน การที่จะมีชีวิตที่มั่นคงนะครับเพื่อที่จะได้มีหลักมีฐานในอนาคต ส่งต่อให้ลูกๆส่งต่อให้หลานๆได้ นะครับบางครั้งจึงทำให้ หลายๆหลายๆครอบครัวลืมไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพกัน แต่มาในยุคนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ ก็นอกจากจะมีในเรื่องของการทำงานแล้วเนาะก็ยังจะหันกลับมาดูแลสุขภาพกันทั้งในเรื่องของอาหารการกินนะฮะการซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆมารับประทานเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะทำให้สวยก็ตามหรือว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ตามอันนี้ไม่ว่ากันรวมไปถึงการออกกำลังกายนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าส่งผลไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของเขาที่หันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยจะปลดเกษียณนะครับหรือว่าเกษียณจากการทำงานไปแล้วก็ตามก็หันกลับมาดูแลร่างกายเช่นเดียวกัน วันนี้ครับผมได้ไปลองเซิร์ชนะครับคำว่าสุขภาพนะครับอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยใน Google ก็ไปเจอบทความบทความหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเขาพูดถึงความหมายของสุขภาพเอาไว้แล้วก็ความสำคัญของสุขภาพเอาไว้ จริงๆเนี่ยอยากจะให้เครดิตนะฮะ สำหรับบทความนี้มากๆแต่เพียงเดียวว่าผมหา ผมหาที่มาที่ไปเขาไม่เจอเพราะกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นไฟล์แบบ พี ดี เอฟ นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมได้นำเสนอเรื่องราวนี้ไปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่เขียนบทความนี้หรือว่าเนื้อหานี้ด้วยกันละกันถือว่าเป็นการแชร์เนาะแล้วก็ พี่ก็จะได้บุญ <laughs> ผมก็จะได้เรื่องราวที่นำไปเล่าสู่แฟนๆของ chivitdpodcast กันกันละกันนะครับ มาดูกันที่ความหมายของสุขภาพกันดีกว่าสุขภาพเนี่ยมีความหมายอยู่สามประการนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง ความปลอดภัยหรือว่า safe สอง ความไม่มีโรคอ่าหรือว่า sound สาม ก็คือความปลอดภัยและความไม่มีโรคนะครับหรือว่า whole องค์การอนามัยโลกครับได้ให้คำนิยามคำว่าสุขภาพนะฮะในความหมายแบบกว้างๆเอาไว้นั่นก็คือสุขภาพหมายถึงสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจและทางสังคม ส่วนตามร่างพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ให้ความหมายคำว่าสุขภาพก็คือ ภาวะที่มีความพร้อมสมบูรณ์ทั้งร่างกายก็คือร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวมีกำลังวังชาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่พิการไม่มีอุบัติเหตุหรือว่าไม่มีอันตรายใดๆมีสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับดังนั้นสุขภาพน่าจะหมายถึง การมีร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บในทุกส่วนของร่างกายด้วยนะมีสุขภาพจิตที่ดีและก็สามารถปรับตัวให้อยู่กับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับผู้ที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นกำไรชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าจะทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตเนี่ยสามารถดำรงอยู่อย่างมีความสุขได้นั่นเองอ่า จะเห็นได้ว่านะฮะสุขภาพนั้นเนี่ย ไม่ได้มีเพียงแค่ในเรื่องของร่างกายหรือว่าเรื่องของจิตใจเท่านั้นในความหมายของของที่นี่นะครับแต่ยังรวมไปถึงการปรับตัวเข้าสู่สังคมได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีความสุขอีกด้วย ซึ่งเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะรักษาสุขภาพของเราให้ดีอยู่เสมอเพื่อที่ว่าจะได้มีจิตใจที่มีความสุขร่าเริงไม่ติดขัดมีเมตตามีสติมีสมาธิมีปัญญา และการที่ครอบครัวมีความอบอุ่นนะครับชุมชนที่เข้มแข็งส่งผลไปถึงสังคมนะครับที่มีความยุติธรรมมีความสุขต่อกันจะทำให้เกิดการจัดการสุขภาพในระดับแตกต่างกันไปในระดับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับของปัจเจกบุคคลหรือว่า individual health นะครับสุขภาพของครอบครัวหรือว่า family health สุขภาพอนามัยของชุมชนหรือว่า community health รวมไปถึงกว้างกว่านั้นเลยก็คือเรื่องของสุขภาพของสาธารณะ นะครับ public health นั่นเอง ผ่านไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความหมาย หลายๆคนก็คงจะรู้แล้ว อ๋อ สุขภาพก็คือการมีชีวิตที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นกายใจ หรือว่าเรื่องของสังคมก็ตาม คราวนี้ความสำคัญของสุขภาพครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย แล้วสุขภาพมันจะมีความสำคัญยังไง ทำไมเราต้องมาดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ร่างกายก็เป็นร่างกายของเรา เออ ก็ใช้ใช้ไป มันก็ มันก็เป็นไปตามของมันอยู่แล้วนะครับ ในสื่อการเรียนรู้นี้หรือว่าใน บทความนี้เนี่ยเขาได้นำคำของพระพุทธภาษิตของพระพุทธศาสนาของเรามาอธิบายความสำคัญของสุขภาพไว้ ซึ่ง เนี่ยทุกคนรู้กันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือคำว่า อโรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นเอง นับเป็นสัจธรรมที่ทุกคนเนี่ยสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลย อย่างเวลาเช่นเวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบายต้องทานยาต้องรักษาตัวต้องบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆนานานี่นะครับ มันก็จะมีนอกจากอาการเจ็บป่วยแล้วมันก็จะมีเรื่องของความหงุดหงิดความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวบางทีมันรำคาญตัวเองมันรำคาญผู้อื่นไปด้วยนะอันนี้เนี่ยมันทำให้ ชีวิตในวันวันนั้นนะครับ มันไม่เป็นดั่งใจเลยภารกิจต่างๆเนี่ยหรือว่ากิจวัตรประจำวันต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบเป๋ๆไปนิดนึงนะผิดปกติผิดรูปผิดร่างไปหมดนะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวันไหนที่เรา ไม่เจ็บป่วยเรารู้สึกดีเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับโอ้โหวันนั้นนี่มัน มัน มันสุดยอดอะมันชิลมันทำอะไรมันก็โอเคไปหมดตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นนะครับทำนู่นทำนี่ก็เอ่อคล่องแคล่วว่องไวทำเสร็จเร็วแล้วก็มีสมาธิในการทำด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะพระพุทธสุภาษิตนี้จึงเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปเลยแม้กระทั่งอารยธรรมของตะวันตกก็ตามก็ยังยอมรับเลยแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่า สุขภาพเนี่ยมันคือพรอันประเสริฐนะที่สุดเลย แล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีสุภาษิตของชาวอาหรับโบราณที่กล่าวเอาไว้ว่าคนที่มีสุขภาพที่ดีคือคนที่มีความหวัง และคนที่มีความหวังคือคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็หมายถึงว่าสุขภาพเนี่ยคือวิถีแห่งชีวิตโดยที่สุขภาพเนี่ยเป็นเสมือนหนึ่งวิถีทางหรือหนทางซึ่งจะนำไปสู่ความสุขและก็ความสำเร็จต่างๆนั่นเอง อ่า นี่คือความสำคัญนะของคำว่าสุขภาพ คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดเราสุขภาพดีสักอย่างแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องดีตามมาแน่นอนนะครับ มาดูกันที่สุขภาพนะครับถูกแบ่งออกเป็นสี่ด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของร่างกายของเรา body ของเราเนี่ยก็คือการไม่ขาดแคลนวัตถุปัจจัยไม่มีโรคเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สิน มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับองค์ประกอบเนี่ยประกอบไปด้วยหนึ่งเลย ร่างกายที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงอ่าแน่นอน ระบบต่างๆและอวัยวะทุกส่วนทำงานเป็นปกติและก็มีประสิทธิภาพด้วยทำงานปกติแล้วก็ต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพกันไป การเจริญเติบโตของร่างกายเป็นไปในอัตราปกติและมีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตทั้งด้านอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่ร่างกายเจริญเติบโตอย่างเดียวนะครับสภาพจิตใจสมองการรับรู้รวมไปถึงการสัมผัส รวมไปถึงวุฒิภาวะต่างๆความคิดความอ่านก็จะโตตามด้วย สี่ก็คือเรื่องของร่างกายมีความแข็งแรงและก็สามารถทำงานได้นานๆมากยิ่งขึ้น ไม่เหนื่อยเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเปรียบเสมือนเวลาที่เราเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆหลายๆคนอาจจะเริ่มจากการยก weight training นะหลายคนเคยไปยก weight training อาจจะเริ่มจากน้ำหนักที่เบาๆก่อนแล้วก็ยกน้อยครั้งนะครับแต่พอพัฒนาการของร่างกายเราเริ่มดีขึ้นเก่งขึ้นสุขภาพเราอ่ะดีขึ้นแหละ นะฮะทำให้เราเนี่ย ยกได้มากขึ้นบางทีเนี่ย อันนี้มันเบาไปนะอันแน่นะฮะก็เลยเริ่มเพิ่มน้ำหนักเข้ามานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการและก็พัฒนาการของสุขภาพของเรานั่นเองการนอนหลับพักผ่อนครับเป็นไปตามปกตินะครับเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาก็จะรู้สึกว่า สดชื่น คืนสู่สภาพปกตินะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยจำสภาพปกติของตัวเองเอาไว้ถ้าเกิดว่า ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเริ่ม ไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แสดงว่าร่างกายหรือสุขภาพของเราเนี่ย เริ่มจะไม่ปกติละ รวมไปถึงเรื่องของฟันเรื่องของกระดูกต่างๆก็จะมีความคงทนแข็งแรงนะครับหูตา มีสภาพที่ดีสามารถมองเห็นได้แล้วก็ได้ยินได้ชัดเจนนะครับเป็นปกตินะผิวหนังสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา สดชื่นเปล่งปลั่งนะครับผิวหนังมีน้ำมีนวลดูสดชื่นดูไม่แสบไม่คันไม่ ไม่มีการอาการเกาใดๆทั้งสิ้นนี่คือสุขภาพผิวหนังที่ดีสุดทรงที่ดีแล้วก็ได้สัดส่วนรวมไปถึงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วย นี่คือในด้านของร่างกาย มาดูในด้านของจิตใจกันมาดีกว่าด้านของจิตใจเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่พร้อมจะดำเนินชีวิตมีสมาธินะครับพร้อมที่จะหลุดพ้นสิ่งต่างๆที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีนะฮะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยคุณจะต้องสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมและก็สิ่งแวดล้อมได้ดีอัธยาศัยดีอ่ะสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับ บ้านผมมีมะม่วงบ้านพี่มีอะไรเอามาแลกกัน <laughs> อะไรประมาณนี้ก็คือมีแต่สิ่งที่ดีนะครับกับทุกคนกับเพื่อนบ้านกับเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะครับ มีความกระตือรือร้นไม่เหนื่อยง่ายไม่ท้อแท้ไม่ท้อแท้ไม่หมดหวังนะครับ เรียกว่าสู้มีฮึดมีฮึบนั่นเอง มีอารมณ์ที่มั่นคงและก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีบางครั้งเนี่ยน่าจะมีอารมณ์ขันบ้างพอสมควรเพื่อที่จะทำให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยบ้างนะครับไม่ต้องเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลานะไม่ต้องหูย งานก็จะต้องทำงาน เครียดฉันเครียดเครียดไม่ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับปลดปล่อย นะครับให้มันมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็สนุกบ้างก็สนุกกับไปทุกอย่างนะครับมองโลกในแง่ดี มีความตั้งใจและก็มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆหรือว่าในงานที่กำลังทำอยู่ รู้จักตนเองและก็เข้าใจบุคคลอื่นได้ดีด้วยนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรประมาณนี้ มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมีเหตุผลแน่ <laughs> อย่าไปแบบว่ามั่นเวอร์อันนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ให้มันอยู่ในกรอบนะครับให้มันมีเหตุผลสามารถแสดงออกอย่างเหมาะสมเมื่อประสบความล้มเหลวนะครับไม่ต้องฟูมฟายอะไรมากมายก็โอเคเออ โอเค เราพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่กันละกันอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถตัดสินใจได้รวดเร็วถูกต้องและก็ให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับในนี้เขาบอกว่าไม่ให้ผิดพลาดเลยผมว่า มันอาจจะยากไปนะครับให้มันผิดพลาดน้อยที่สุด นะ ชีวิตก็อาจจะแบบไม่ต้องตึงจนเกินไป มีความปรารถนาดีแล้วก็ยินดีเมื่อบุคคลอื่นมีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จ ก็คือมีความปรารถนาดีให้นะครับไม่ไม่ใช่ว่าอุ้ยคนคนนั้นบาดเจ็บมาแล้วก็ไปสมน้ำหน้าเขาอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับก็เฮ้ยคุณเป็นยังไงบ้าง เออ โอเคไหมหายเร็วๆนะอะไรประมาณนี้แค่มีความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับเรามีให้เขาเขามีให้เราแค่นี้มันโอเค สุขภาพทางสังคมก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันหมายถึงสุขภาวะที่เกิดจากการอยู่ร่วมกัน ได้ด้วยดีนะครับของกลุ่มคนในขนาดและก็ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับถ้าอยู่ในบริเวณที่ใกล้ตัวมากที่สุดก็คือสังคมของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะครับญาติญาติต่างๆอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ขยายออกไปหน่อยหนึ่งก็คือเป็นหมู่บ้านของเราเป็นชุมชนของเรานะครับที่เราเดินไปพบปะ พูดคุยได้นะครับ รอบๆรั้วของเรานะครับหรือถ้าเกิดอยู่ใน ยุคใหม่ก็จะเป็นคอนโดก็อยู่ในโครงการเดียวกันอะไรประมาณนี้สามารถทักทายซึ่งกันและกันได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้นะครับในสถานที่ทำงานก็เช่นเดียวกันในองค์กรในสังคมที่ขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเช่นประเทศของเรานะครับเจอใครก็เออช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือแม้กระทั่งในระดับที่ใหญ่ขึ้นอีกก็คือระดับโลกนั่นเองนะครับเราก็มีความห่วงใยมีสุขภาวะที่ดีกับกลุ่มคนในระดับต่างๆด้วย ซึ่งก็ประกอบไปด้วยความเมตตากรุณานะฮะหรือมีความรักให้กับผู้อื่นแล้วก็ มีการให้ที่เรียกว่า ทานนั่นเองนะครับให้ทานนะครับ สมมุติว่า เขาทำให้เราโกรธเราก็ให้เขาโดยการ ไม่โกรธเขา ถือว่าให้ทานไปหรืออาจจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆที่เขาไม่มีแต่เรามีให้เขาก็ได้เช่นเดียวกันนี่ก็ถือว่าเป็นการให้ทานนะครับนี่เข้าเรื่องศาสนา พระพุทธศาสนาคำสอนเลยเนี่ยเออเรื่องของศาสนาเลย มีการอยู่ร่วมกันได้ด้วยดีครับอันนี้ก็จะเป็นการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้ก็เรียกว่าศีลนะ ทำใจให้บริสุทธิ์เรียกว่าภาวนาเป็นหลักปฏิบัติในทุกๆศาสนาเลยก็ว่าได้เพื่อการอยู่ร่วมกันได้ดีหรือสุขภาวะทางสังคมนะครับสังคมใดที่อยู่ร่วมกันได้ดีก็จะมีความสุขนะครับอย่างเช่นครอบครัวถ้าเกิดว่าอยู่กันแล้วแล้วก็ อยู่ด้วยกันได้ดีก็จะมีความสุขทั้งครอบครัวชุมชนอยู่ร่วมกันแล้วอยู่ด้วยดีก็จะมีความสุขทั้ง สังคม สถานที่ทำงาน ถ้าดีก็จะมีความสุขแล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาองค์กรก็จะพัฒนา ถ้าเป็นเมืองนะครับอยู่ร่วมกันด้วยดีก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่สังคมน่าอยู่อภัยให้กัน ขับรถอาจจะมีแบบ ปาดนิดปาดหน่อยอาจคนนั้นอาจจะรีบหรืออะไรอย่างนี้เอาไม่เป็นไรผ่านไปก่อนนู่นนั่นนี่จอดรถให้คนข้ามถนน สังคมจะน่าอยู่มากนะฮะแล้วก็รวมไปถึงระดับประเทศถ้าเกิดประเทศ ในในระดับสังคมของประเทศน่าอยู่ก็จะเกิดสันตินะครับไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน รวมไปถึงสังคมของโลกถ้าอยู่ด้วยกันได้ด้วยดีโลกทั้งโลกก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่เกิดสงครามก็จะมีแต่ความสงบสุขโอ้โหอันนี้เป็นภาพที่อยากจะเห็นจังเลยเนาะ มาถึงสุขภาพทางด้านปัญญาด้านที่สี่มาดีกว่านะครับความหมายของเขาก็คือความรู้ รู้เท่าทัน และก็ความเข้าใจอย่างแยกได้ทั้งเหตุและก็ผลแห่งความดีความชั่วนะครับและก็ความมีประโยชน์และความมีโทษซึ่งนำไปสู่การมีจิตใจที่ดีงามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สุขภาพทางปัญญาเนี่ยช่วยให้ผู้คนเนี่ยบรรลุถึงความสุขได้อย่างแท้จริงก็คือความสุขที่เกิดจากทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง รู้เท่าทันความจริงของชีวิตนะครับโลก นะครับของโลก สามารถคิดถูกคิดชอบได้แล้วก็รู้จักแก้ทุกข์ ได้ด้วยปัญญารวมไปถึงนะครับมีความสุขจากการดำเนินชีวิตนะครับความถูกต้องความดีงาม จากการเป็นผู้ที่ให้แล้วก็ทำให้เกิดความดีเพื่อคนอื่นหรือสังคมโดยรวมนั่นเองนะครับ นี่ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ของผมเลยนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะรู้สึกว่าคำว่าสุขภาพเนี่ยมันจะถูกจำกัดเพียงแค่การกินการออกกำลังกายนะครับ การดูแลสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยให้สมบูรณ์แข็งแรง แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ละ เราควรจะสร้างสมดุลนะครับให้กับทั้งสามอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกาย จิตใจ แล้วก็สังคมด้วยนะครับ ทำได้ด้วยอะไร ด้วยปัญญา อ่าเก่งจริงเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย หวังว่านะครับ การหยิบยกเรื่องราวดีๆนะครับ จากการเซิร์ชคำว่าสุขภาพนะครับ ใน Google นะครับ แล้วก็ได้บทความนี้ขึ้นมา แล้วก็เอามาแชร์ให้กับแฟนๆของ chivitdpodcast นะครับ ได้รับฟังกันในวันนี้ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย เอาเป็นว่าสำหรับท่านใดที่อยากจะให้พวกเรานะครับ ชาวชีวิตดีไปค้นคว้าเรื่องราวอะไร และก็เอามานำเสนอนะครับ หรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจที่อยากจะเอามาแชร์กันก็ได้นะ inbox เข้ามาได้ครับ ที่แฟนเพจของชีวิตดี by SCG ก็ได้นะครับ บน Facebook และก็สำหรับเราถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเราก็จะหยิบมาฝากกันอีกนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรน่าสนใจแค่ไหนต้องติดตามกันครับ กับ chivitdpodcast นะครับ สาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี by SCG วันนี้ผมลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ สวัสดีครับ chivitdpodcast สาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี by SCG